เขื่อนสามผาเร่งระบายน้ำเต็มอัตราศึก ฝนตกหนักแผ่นดินไหว ชาวจีนหวั่นเขื่อนแตก นับเป็นที่น่าจับตาเป็นอย่างมากสำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่หลายพื้นที่ในประเทศจีน หลังจากที่ต้องต่อสู้กับพายุฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก จนทำให้เกิดกระแสวิตกกังวลถึงประสิทธิภาพในการรองรับน้ำของเขื่อนยักษ์สามผาหลังเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ฝนตกไม่หยุดหย่อน ซึ่งหลายคนหวั่นว่าเขื่อนยักษ์ที่กั้นแม่น้ำแยงซีจะมีโอกาสแตกได้หรือไม่ จากภาพถ่ายทางอากาศแสดงให้เห็นถึงการปล่อยน้ำของเขื่อนยักษ์สามผา ในจังหวัดหูเป่ยทางใต้ของจีน รายงานระบุว่ามวลน้ำระลอกใหญ่ได้พุ่งเข้ามาในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนยักษ์สามผาสูงถึง 60,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เนื่องจากมีรายงานว่ามวลน้ำมหาศาลได้ไหลเข้าสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนยักษ์สามผาที่ 60,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งนั่นทำให้ผู้คนจำนวนมากต่างหวาดกลัวว่าเขื่อนยักษ์อาจแตกได้ แม้ว่าทางการจะออกมายืนยันว่าเขื่อนยักษ์นี้ยังคงมีความปลอดภัยดีอยู่ก็ตาม ทั้งนี้เขื่อนสารเซียตาป้าหรือเขื่อนสามหุบเขาหรือเขื่อนยักษ์สามผา เป็นเขื่อนอเนกประสงค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ถูกสร้างขึ้นเพื่อกั้นขวางแม่น้ำแยงซี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นหลักและป้องกันน้ำท่วม น้ำท่วมในประเทศจีนและปัญหาเกี่ยวกับการจัดการบริหารแหล่งต้นน้ำ ประเทศจีนต้องเผชิญกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ในภาคใต้ของประเทศ ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อประชาชนนับล้านคน นอกจากสาเหตุการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ บรรดาผู้เชี่ยวชาญระหว่างประเทศได้วิเคราะห์และมีความเห็นต่างกัน เกี่ยวกับประสิทธิภาพและบริหารจัดการแหล่งน้ำของเขื่อนที่ก่อสร้างในเขตต้นน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วม ตามรายงานสถิติจากรัฐบาลจีนจนถึงขณะนี้ ฝนตกและน้ำท่วมกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง ในภาคกลางและภาคตะวันออกของประเทศจีน ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน เหตุน้ำท่วมไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายอย่างหนักต่อระบบทำนบเขื่อนกั้นในแม่น้ำแยงซีในภาคใต้เท่านั้น หากยังส่งผลกระทบต่อระบบน้ำหวงโหและมณฑลต่างๆในภาคเหนือของจีนอีกด้วย ความเสียหายอย่างหนักสถานการณ์ฝนตกหนักที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมจนถึงปัจจุบัน ได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตและสูญหายนับร้อยคนและส่งผลกระทบต่อนับล้านครอบครัวในภาคใต้ของจีน ฝนตกหนักที่ผิดปกติเป็นเวลานานทำให้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี ซึ่งสร้างความเสียหายถึง 13.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ระดับน้ำของแม่น้ำ 33 สาย เพิ่มขึ้นสูงเป็นประวัติการณ์ ในขณะที่แม่น้ำ 433 สายกำลังเสี่ยงที่จะเกิดน้ำเอ่อล้น ตั้งแต่ต้นฤดูฝนจนถึงปัจจุบัน บรรดาผู้เชี่ยวชาญจีนและต่างประเทศได้วิเคราะห์และมีความคิดเห็นที่ต่างกันเกี่ยวกับประสิทธิภาพและความสามารถในการป้องกันน้ำท่วม รวมถึงผลกระทบของการก่อสร้างโครงการไฟฟ้าพลังน้ำอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ที่มีหลากหลายเป้าหมายของจีนที่น่าสนใจก็คือเขื่อนสามผา ที่มีความยาว 2.3 กิโลเมตร และสูง 185 เมตร เป็นเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกบนแม่น้ำแยงซี ที่ได้รับการก่อสร้างและเปิดใช้เมื่อปี 2003 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่เลียบตามแม่น้ำแยงซี แต่เนื่องจากความกังวลว่าเหตุน้ำท่วมบริเวณที่ต้นน้ำในฤดูร้อนทำให้ปริมาณน้ำสูงเกินกว่าที่เขื่อนจะรับได้ ทำให้ต้องเปิดประตูเขื่อนเพื่อปล่อยน้ำ ส่งผลให้น้ำท่วมอย่างหนักในพื้นที่ด้านล่างของเขื่อน นอกจากนั้น ปริมาณน้ำฝนที่เติมเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนที่มีส่วนทำให้ระดับน้ำในเขื่อนสูงขึ้น ปัจจุบันจีนได้ก่อสร้างสถานีสังเกตการน้ำท่วมกว่า 30,000 แห่ง เลียบตามแม่น้ำแยงซี เพื่อจัดทำข้อมูลและช่วยให้ทางการปกครองท้องถิ่น สามารถพยากรณ์สถานการณ์ได้อย่างถูกต้อง แต่ตามความเห็นของบรรดาผู้เชี่ยวชาญ ประสิทธิภาพของเครือข่ายป้องกันน้ำท่วมยังขึ้นอยู่กับเขื่อนทุกแห่งและปริมาณน้ำฝน สถานการณ์อุทกภัยที่ยังคงรุนแรงต่อเนื่องจากฝนตกหนักทำให้การพยากรณ์สถานการณ์อย่างแม่นยำทำได้ยาก ซึ่งปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มขึ้นส่งผลกระทบต่อพื้นที่บริเวณกว้าง การบริหารจัดการแหล่งน้ำจากแหล่งต้นน้ำในเวลาที่ผ่านมา นักธรณีวิทยาได้คัดค้านโครงการไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่ เช่นโครงการเขื่อนยักษ์สามผา เพราะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ตามความเห็นของบรรดาผู้เชี่ยวชาญ เมื่อก่อสร้างเขื่อนกั้นน้ำ นักวางนโยบายได้มองข้ามความสามารถในการควบคุมน้ำจากแม่น้ำและอ่างเก็บน้ำ ส่วนทางการจีนได้กล่าวยืนยันเมื่อเร็วๆนี้ว่า ไม่สามารถพึ่งพาแค่เขื่อนยักษ์สามผา ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้แก่เขตที่ราบลุ่มของแม่น้ำแยงซี ปัจจุบันประชาชนในหลายประเทศได้ต่อต้านการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ และหาหนทางป้องกันแม่น้ำและการดำรงชีวิตที่ต้องพึ่งพาแม่น้ำ นอกจากการเรียกร้องการชดเชย เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนแล้ว ก็มีการระดมความคิดเห็น และมาตรการทดแทนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในการจัดสรรไฟฟ้า น้ำและการบริหารจัดการน้ำท่วม เช่น การก่อสร้างเขื่อนขนาดเล็ก และการอนุรักษ์แหล่งน้ำในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ทั่วโลกได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อแสดงเห็นถึงผลกระทบในทางลบ จากการก่อสร้างเขื่อนยักษ์ขนาดใหญ่ที่ทำให้เขื่อนขนาดใหญ่หลายแห่ง ต้องหยุดใช้งาน แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงมีอีกหลายแห่ง ที่ยังคงใช้งานและส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนต่อไป ถึงแม้ว่าวันนี้ จีนจะประสบความสำเร็จในการกักเก็บน้ำในเขื่อนยักษ์สามผา ได้ถึงความลึก 175 เมตร แต่จีนลืมคิดไปว่า ความเดือดร้อนของประชาชนที่อยู่ปลายน้ำที่ต้องทนกับน้ำท่วม ในช่วงที่จีนเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนยักษ์สามผา ที่ปริมาณน้ำเกิน 175 เมตร ตราบใดที่จีนยังไม่หยุดความเห็นแก่ได้ ในการกักเก็บน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าให้ได้เต็มที่ ประชาชนคนจีนคงต้องรับชะตากรรมแบบนี้ตลอดไป มันคือชะตากรรมที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่ใช่มาจากธรรมชาติ